มาจ้าวันนี้มาพบกับเชฟชุดนอนจ้าเมนูเช้านี้ต้อนรับฤดูหนาวนะจ๊ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกะหล่ำปลีตุ๋นซี่โครงหมูจ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะจ๊ะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆครัวเตาถ่าน ใส่น้ำมันไปก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดหอมไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ว้าย ค่ะ ใส่ ปกติเขาจะใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะเดี๋ยวนี้เขามันง่ายอ่ะมีผงสามเกลอเราใส่ลงไปเลยจ้า สะดวกสบายไม่ต้องตามหาจ้ะ ใส่ซองไปเลยผัดให้เขาหอมนิดๆนะจ๊ะ ผัดหอมแล้วก็เอาซี่โครงหมูเราใส่เลยนะผัดเข้าไปให้มันอันนี้นิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีสูตรไม่มีผิดไม่มีถูกนะจ๊ะ ใส่ตามความรู้สึกกะกะไป นี่อืมหอมอ่ะ นี่จ้ะ นี่ อ่าพอผัดแล้วเขาเริ่มเขาเริ่มจะ นี่หมูเริ่มจะสุกนิดๆแล้วนะคะสุกๆตึงๆ เปรี้ยๆแล้วเราก็เอากะหล่ำปีใส่เลยนะคะใส่แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะใส่ให้มัน มีความพอดีแล้วก็เหมาะสมกับหมูของเรานะจ๊ะ วันนี้ยุวดีหั่นเยอะเกินไปเห็นกะหล่ำปีหัวน้อยน่ารักเลยแบบหั่นเอาหั่นเอาเดี๋ยวเรามาใส่เท่าที่เท่าที่เราต้องการแล้วที่เหลือเราก็ ไปกินกับอย่างอื่นนี่ หอมแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วก็ เราก็ใส่น้ำตามลงไปเลยนะจ๊ะใส่น้ำให้ท่วมท่วมกะหล่ำปลี ใส่น้ำกันจ้าอืมใส่ลงไปเลย นี่ อันนี้เราจะตุ๋นใส่กระทะนี่นะจ๊ะอืม แล้วก็ พอใส่น้ำตามลงใส่น้ำลงไปแล้วเราก็มาปรุงกันจ้าในนี้ก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ อ่าซีอิ๊ว น้ำมันหอยเนาะน้ำมันหอยนิดๆหน่อยๆนะจ้าใส่ลงไปจ้า อืมอืม ตามด้วยเกลือนะจ๊ะ เกลืออ่าใส่นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าเม็ดเก๋ากี้นะจ๊ะหรือโกจิเบอรี่จ้ะใส่ลงไป นี่ เพื่อความ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า สมุนไพรนะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ วันนี้ยุวดีไม่ใส่ชูนะจ๊ะ แล้วก็จะตุ๋นเขาทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครึ่งชั่วโมงหมูเราจะเปื่อยหรือยัง ถ้าหมูกับกระหล่ำเปื่อยแล้วก็กินได้จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะจ๊ะว่ามันเปื่อยได้ที่หรือยัง ว้าว โอ้สีสันดีแท้ละ เดี๋ยวเด้อ ขอชิมรสก่อนนะคะ นี่กำลังพอดีเลย กำลังสวยงาม อืมแซ่บแท้ละ โอ้แซ่บเสยฝีมือดีเติบกันนะ <laughs> แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็มาใส่นี่นะคะ เพิ่มความหอม ใส่ลงไปเลยจ้ะ ว้าว โอ้ จ้า แล้วเราก็ตัก ตักเสิร์ฟ เสิร์ฟให้ตัวเอง <laughs> ก็จะไปกินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว อืม จ้า เดี๋ยวนะคะ โอ้ กระดูกอ่อนๆ กระดูกหมู อืม อืม นี่จ้ะ ตักน้ำก่อนนะจ๊ะ ว้าว นี่จ้ะ เมนูหน้าหนาว อืม เห็ดหอมสักหน่อย นี่จ้า ได้แล้วค่ะ เมนูของเราต้ม กระดูกซี่โครงหมูใส่กะหล่ำปลีหรือตุ๋นกะหล่ำปลีใส่ซี่โครงหมูจะเรียกว่าอะไรก็ได้เพราะใส่รวมกัน จ้า